Japanese Way หลักการทำงานสไตล์ญี่ปุ่นขอนำเสนอ Bad News First Fast and Thank you ที่ญี่ปุ่นมักจะพูดถึงหลักการโฮเลนโซ ในส่วนของโฮโคคุ คือการรายงานที่เน้นความถูกต้อง ความรวดเร็ว และความครบถ้วน ทำไมถึงพูดกันว่า รายงานให้ไวให้เท่ากับความร้ายแรงกันนะ นั่นเป็นเพราะผลลัพธ์ของการจัดการแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่ารายงานเร็วหรือช้า เช่น ตอนที่บาดเจ็บ หากปฐมพยาบาลเร็ว ก็จะป้องกันไม่ให้แผลเลวร้ายลง และหายได้ไวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานที่หน้างานหรือในออฟฟิศ ก็ใช้หลักการเดียวกัน หากมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาและหัวหน้าอย่างรวดเร็ว ผู้ได้รับรายงานก็จะใช้ประสบการณ์และขอบเขตหน้าที่ของแต่ละคน ประเมินว่าควรทำอย่างไรต่อไปและสามารถจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่มีอะไรราบรื่นเป็นดังใจไปตลอด อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นจึงมักพูดว่า รายงานให้ไวให้เท่ากับความร้ายแรง เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อผู้บังคับบัญชากล่าวว่า ขอบคุณที่รายงาน เมื่อทำเช่นนี้ก็จะทำให้ทุกคนรายงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คาดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเชื่อมโยงกับการยกระดับทีมเวิร์กและแก้ปัญหาได้ ติดตามข่าวสารสาระความรู้ของ WAS ได้หลายช่องทางดังนี้ เพจ Facebook WAS World Asia Solution YouTube World Asia Solution Channel TikTok @workwithwas สมัครงานออนไลน์ workwithwas.com และพบกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งต่อไปกันค่ะ